ภาพของพ่อค้าแม่ขายที่กำลังเร่งกันเข็นรถขายสินค้าของตนออกไปยังถนนโดยพร้อมเพรียงกันในเวลาเดียวกันเช่นนี้ คือภาพของตลาดนัดห้วยขวางตอน 3 ทุ่มครึ่ง ที่จะพบเจอได้ในทุกวัน และกลายเป็นวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ วัฒนธรรม ของสี่แยกห้วยขวาง หรือตลาดนัดห้วยขวางอันโด่งดังนี้ไปแล้ว สี่แยกห้วยขวาง หรือที่ที่หลายๆ คนมักรู้จักผ่านภาพของการแห่แหนกันมาของสายมูตัวแม่ ในการบูชาพระพิฆเนศ การดูดวงที่โด่งดัง ไม่เพียงแต่เท่านั้น ตลาดนัดห้วยขวางก็ถือเป็นจุดเด่นสำคัญของสี่แยกแห่งนี้ นับได้ว่าทั้งตลาดยามราตรี พระพิฆเนศอันศักดิ์สิทธิ์ การรวมไว้ซึ่งนักดูดวงชื่อดัง และการคมนาคมอย่างรถไฟฟ้ามหานคร นี่คือภาพรวมของภาพพื้นที่เศรษฐกิจทำเลทอง ที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของไทยเลยทีเดียว ตลาดห้วยขวางเกิดขึ้นมานานประมาณ 20 ปี จากการสอบถามพ่อค้าแม่ขาย ตลาดห้วยขวางนั้นมีที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง จุดยุทธศาสตร์ของเศรษฐกิจบนถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ซึ่งตัดกับถนนรัชดาภิเษก ในอดีตคนละแวกนี้มักรู้จักในภาพของตลาดสด และด้วยทำเลที่ตั้งที่ใกล้กับ MRT อยู่บริเวณสี่แยกไฟแดง เต็มไปด้วยหอพัก ย่านธุรกิจ มหาวิทยาลัย และย่านชุมชนชาวจีน ภาพตลาดห้วยขวางก็ได้เปลี่ยนไปจากตลาดสดห้วยขวางเดิม คำว่าตลาดห้วยขวางก็ได้กลายเป็นภาพของสตรีทฟู้ดไนท์มาร์เก็ตที่นิยมของชาวไทยและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ความนิยมที่มากขึ้นทำให้เกิดกลุ่มคนค้าหาบเร่แผงลอยมากขึ้นหลายราย สร้างรายได้จากเศรษฐกิจรากหญ้าให้กลายเป็นจุดขายของประเทศ และมีความแปลกใหม่ในสายตาชาวต่างชาติ แต่ก็เกิดคำถามว่า การตั้งร้านขายของบนถนนแบบนี้จะสร้างปัญหาให้ผู้สัญจรไปมา หรืออาจจะมากกว่านั้นหรือไม่ เมื่อเทียบสภาพตอนกลางวันในย่านนี้จะเห็นได้ว่าเป็นเพียงถนนว่างเปล่า มีรถสัญจรไปมา และมีเพียงตึกแถว ดูเป็นเพียงย่านที่อยู่อาศัยและย่านธุรกิจย่านหนึ่งเท่านั้น แต่หากพลิกภาพเป็นยามกลางคืน จะพบภาพอีกแบบที่แตกต่างไปอย่างไม่น่าเชื่อ สารคดีเรื่องนี้จึงจะพาคุณไปตอบคำถามว่า จริงๆ แล้วการค้าหาบเร่แผงลอย เป็นปัญหาหรือสร้างเสน่ห์ให้กับประเทศไทยกันแน่ โดยถ่ายทอดผ่านตลาดนัดห้วยขวาง เมื่อมองในมุมของความเป็นจริงแล้ว การตั้งร้านบนถนนเช่นนี้ ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ด้วยเหตุใด ร้านค้านับร้อยสามารถขายอยู่ได้มาเป็นเวลานาน และส่งผลกระทบ หรือเป็นเสน่ห์อย่างไรบ้างต่อพื้นที่นี้ หรือต่อสังคมและประเทศไทย การดากล่าวว่า เธอและครอบครัวนั้นยึดอาชีพขายไก่ทอดที่ตลาดห้วยขวางแห่งนี้มายาวนานเกือบ 20 ปีแล้ว เธอไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้เป็นปัญหา และมองว่าการขายอาหารแบบนี้เป็นเสน่ห์และความสวยงามที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวได้อย่างดี แถมยังสร้างรายได้ให้เธอหลายหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียว
ขายมาตั้งแต่พ.ศ. 48อ่ะกี่ปีแล้วใช่ไหม18แล้วเด็ก
10 กว่าปีขายตรงเนี้ยเหรอคะ
เออ ตรงเนี้ยลูก
เป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอ
จ้ะเป็นแบบนี้ มันก็ หลายหมื่นเลยเออ
หลักหมื่นต่อเดือน
ใช่
โอ้
หลายหมื่นต่อเดือนเยอะ มันก็มีเสน่ห์ดีคนมันก็ชอบเนาะใช่ไหมล่ะ คนเดินผ่านไปผ่านมาต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ชอบ มันธรรมชาติดีใช่ไหมล่ะลูก
มีลูกค้าต่างประเทศเยอะไหม
เยอะมาก สิงคโปร์เกาหลี จีน
จีนอะไรแบบ
ฝรั่งก็มีเออฝรั่งก็มี
ฝรั่ง ขาย
ไม่เจอปัญหาอะไรนะ
พวกเทศกิจอะไรแบบนี้
เออมี <laughs> เทศกิจมันมีแล้ว
เวลาจริงๆที่ออกมาตั้งได้กี่โมงอะคะ
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่ง
จ้ะ
ก็คือแค่รอให้เขาไปก็ออกมาได้เลยแบบ
ใช่ เออ 3 ทุ่มครึ่ง
เฉกเช่นเดียวกับรถ แม่ค้าขายทะเลดอง 20 บาท ที่เพิ่งจะขายอาหารมาได้แค่ 2 ปีเท่านั้น แต่อาหารตามกระแสเช่นนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เธอถึงวันละ 1-2 หมื่นบาทเลยทีเดียว
ชื่อรถค่ะ มาได้2 ปีแล้วค่ะ ช่วงเมนูทะเลดอง20 บาทตกเป็นหมื่นเกือบ20,000จ้ะ
ต่อหนึ่งวันเหรอคะ
ใช่ค่ะต่อหนึ่งวัน พี่ว่าเป็นเสน่ห์นะนักท่องเที่ยวชอบเดิน แบบนี้มากกว่าที่จะเดินในห้าง
ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นคนต่างชาติเยอะไหม
ใช่ต่างชาติคนจีนจะเยอะหน่อยต่อไปก็เกาหลีใช่แต่คน
จีนเกาหลี
ฝรั่งเขาไม่ค่อยเดิน <laughs> ฝรั่งน่าจะไปเที่ยวก็แค่พวกรถเราอยู่ข้างถนนมันก็จะเป็นพวกรถเยอะหน่อยอย่างนี้ใช่ คนเพราะคนก็เดินอยู่ข้างนอกมันจะมีปัญหาเรื่องเขาจะบอกว่าขวางทางอะไรแบบเนี้ย
มีคนเคยบอกว่าแบบขวางทาง
อ่าใช่ใช่เคยโดนรอบหนึ่งแล้วก็โดนปิดไปเลยไม่ให้ขายเลยใช่ปิดแผงเลย
ปิดทั้งแผงเลยเหมือนประมาณว่าเขา ยื่นฟ้อง
ใช่ยื่นใช่อะไรอย่างงี้มีช่วงหนึ่งปิดไปครึ่งเดือน
เดือนแต่ว่าก็กลับมาขายปกติ
ใช่ค่ะกลับมากลับได้แต่ว่าก็ย้ายเวลาจาก2 ทุ่มเป็น3 ทุ่มครึ่งนี่แหละ
ขาย ถึงกี่โมงเหรอคะ
เออ ถ้าปกติขายได้ถึงตี 5เลยแต่ส่วนมากตี 3เขาก็เริ่มเก็บกันแล้วใช่
นี่คือภาพที่พ่อค้าแม่ค้าจอดรถเข็นแอบขายของอยู่ในซอยเล็กๆ ซอยนี้มีชื่อว่าซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ1 สาเหตุที่พวกเขายังต้องแอบอยู่ในซอยเช่นนี้ ก็เพราะว่าหากยังไม่ถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่ง จะยังออกไปขายไม่ได้เด็ดขาด โดยยังมีรถของเทศกิจที่กำลังตรวจดูความเรียบร้อยของถนน จนกระทั่งเวลาหลัง 3 ทุ่มครึ่ง หรือเมื่อหลังจากที่เทศกิจได้ขับรถออกไปจากพื้นที่ พวกพ่อค้าแม่ค้าจึงจะสามารถเข็นรถออกไปตั้งขายบนถนนได้
สามทุ่มครึ่ง
3 ทุ่ม
จ้ะ
ก็คือแค่รอให้เขาไปก็ออกมาได้เลยแบบ
ใช่ เออสามทุ่มครึ่ง
ไม่ต้องมีค่าที่ค่าอะไร
มีสิ
เอาตรงนี้มีค่าที่ด้วย คือเก็บ
มันออกได้ปะล่ะ
เป็นทางการ
มันออกได้ไหมล่ะว่าเราเสียค่า
เอาเหมือนเสียให้เทศกิจ
เออ
เป็นแบบว่า
ไม่หมายถึงว่ามันจะไปออกไอ้นี่ได้ไหมใช่ไหมล่ะ
ไม่อันนี้
เออ
เดี๋ยว ไปตัดออก
ค่อยไปตัดเออ
โอเคคือแบบเป็นเบื้องหลัง
ได้
ทุกร้านเลยไหมคะ
ทุกร้าน
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ
ถ้าตั้งตรงนี้เริ่มตั้ง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
สาม
ใช่
เวลาทุกร้านจะตั้งประมาณ 3 ทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ
ทุกร้านใช่ค่ะตรงนี้ตั้งได้ 3 ทุ่มครึ่ง
ค่ะที่หนูไปสัมภาษณ์มาคือมันจะมีการจ่ายให้กับเทศกิจด้วยค่ะ
อ่าใช่มีจ่ายทางเทศกิจแล้วก็เราก็จะมีจ่ายค่าพวกทางรถเข็นต้องไปจอดด้วย
ทางรถเข็นอันนี้ต้องจ่ายให้ใครเหรอคะ
อันนี้มันจะมีแล้วแต่ที่ค่ะแบบใต้ตึกประมาณนี้แล้วแต่ตึกเลย
แล้วเรื่องไฟอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องไฟ อันนี้เราติดต่อทางเขาจะมาเก็บอีกทีหนึ่ง
อ๋อไฟ
ใช่เราแยกกัน
คิดเป็นยังไงเหรอคะ
อ่าบางครั้งก็เดือนละ500บางที่นะ
เดือนละ 500
ใช่ค่ะใช่แต่เราต่อจากร้านอาหารร้านเสื้อผ้าข้างหลัง
ในปัจจุบันนี้วิถีชีวิตของประชาชนในกรุงเทพมหานคร มีการพึ่งพาอาศัยอาหารสำเร็จรูปจากแหล่งบริการนอกบ้านมากขึ้น โดยเฉพาะกับหาบเร่แผงลอยที่จำหน่ายอาหาร จนทำให้หาบเร่แผงลอยได้กลายเป็นหน่วยจำเป็นที่จัดหาบริการและผลิตอาหารราคาถูกให้กับประชาชนในเขตเมือง และเป็นแหล่งอาหารให้ประชาชนในเมืองยังชีพอยู่ได้ ด้วยเหตุผลหลักคือความหลากหลาย น่ารับประทาน รสชาติอร่อย ราคาเข้าถึงง่าย แต่หากคำนึงถึงด้านความสะอาด อาจเป็นเรื่องที่ผู้ซื้อจะต้องเลือกพิจารณาด้วยตนเอง
ฮะปลอดภัยไหมไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่า อร่อยครับอร่อย
อร่อย คิดยังไงกับราคาคะ
ราคาเหรอ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับบางร้านอย่างเงี้ยครับแต่บางร้านก็คือรู้สึกว่าเขามีคุณภาพดีแล้วก็ราคาเขาจะสูงขึ้นนิดนึงมันก็ อะไรอร่อย มันสมเหตุสมผลอยู่นะแต่บางร้านก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
แต่ถ้าให้เลือกว่ามาซื้อไหมก็มาซื้ออยู่แล้ว
มาครับเพราะว่าอาหารหลากหลายอร่อยด้วย
มา อ่า
เรื่องความอร่อยแล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่เรื่องความสะอาดอันนี้รู้สึก50-50แล้วกันเพราะว่าแบบว่าด้วยความที่ ด้วยความที่รถแบบว่าผ่านไปผ่านมาควันโขมง
แต่อย่างไรก็ตาม การที่ร้านหาบเร่แผงลอยจำหน่ายอาหารที่มีจำนวนมากนี้ ก็อาจทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจัดการ ทั้งการจัดการด้านความสะอาด การจัดการน้ำเสีย และการจัดการด้านอื่นๆ จนกลายเป็นปัญหาให้กับประเทศของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นหมายความว่า แม้การซื้ออาหารจากร้านหาบเร่แผงลอย อาจไม่ได้มีแต่เพียงคำว่าอาหารอร่อย สะดวก และราคาถูกเพียงเท่านั้น แต่หากลองมองดูอีกมุมที่ตรงกันข้ามแล้ว สิ่งที่เห็นชัดเจนมากที่สุดคือ ปัญหาของสภาวะแวดล้อมที่เหล่าร้านค้าหาบเร่แผงลอย ได้ล้ำเส้นเข้ามาขายจนกลายเป็นปัญหา เช่น การล้ำเส้นจราจรบนท้องถนน การล้ำเส้นบนทางเท้าทางเดินของคน
ถ้ารัฐบาลจัดการใช่จัดที่เป็นทางรัฐบาลจัดการดีแบบว่าเป็นสัตว์แบ่งสัดปันส่วนแบบแบ่งพื้นที่นี้สำหรับ การขายของหรือว่าถ้าแบบมาตั้งริมทางอย่างเงี้ยอาจจะเป็น อันตรายต่อแบบผู้คนที่แบบเดินใช้ถนนหรือว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาได้ครับ
你觉得在路边摊是否影响到交通？我们并没有觉得这个会有影响交通，因为我觉得泰国人每一个人都是宅奄奄的一个状态啊。那并没有影响到任何的交通呢，大家都会有秩序的而进行。那每一个路边摊的话都是在晚上，所以说我觉得不会影响交通。人们行走也没有不方便，因为我觉得我们游客作为游客来到这里，我们行走的非常方便。
I think it's very dangerous. You see, I'm from Europe, and this would not be allowed in Europe, because it's too dangerous. When you're walking along, you have to look for motorcycles, and like I do this, sorry, I do this every day, and sometimes my elbow hits a motorcycle mirror, so it's very dangerous. Yeah.
ในมุมมองของชาวต่างชาติที่ถือเป็นกลุ่มหลักของการสร้างภาพลักษณ์ในเรื่องไทยสตรีทฟู้ด พวกเขามองว่าหาบเร่แผงลอยของไทยนั้น ถือเป็นความแปลกใหม่ในด้านการลิ้มลองอาหาร ซึ่งอาหารไทยนั้นก็ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักผ่านรสชาติความอร่อยทั้งเปรี้ยว เค็ม และเผ็ด ซึ่งหลายประเทศที่พวกเขาเคยไป ก็ไม่ได้มีหาบเร่แผงลอยบนถนนเช่นในไทย ดังนั้นเรื่องนี้จึงถือว่าเป็นภาพของอาหารไทยในมุมมองของชาวต่างชาติได้หรือไม่
国的路边摊特别的有特色，因为这能体现泰国的当地一种特色。然后这个泰国的美食，然后是我们非常喜欢的，所以我们非常喜欢泰国的路边摊。
Yeah, I don't like seafood. I'm from Ireland and we don't eat seafood. Yeah, but I like a bit of shrimp, which is the prawn. And I think in Thai you say guk, guk. Is that right? Yeah? I don't know how to pronounce it in Thai, but I eat prawn, but I don't eat seafood in general. Yeah. But I think the food here is very nice in general. I like the pork. I like pad Thai.
That's about it, really. Yeah.
ความนิยมสตรีทฟู้ดของทั้งผู้ขายและผู้ซื้อจึงเป็นคำถามที่ว่า วิถีการกินอาหารจากร้านหาบเร่แผงลอยนั้น เป็นเสน่ห์ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมการบริโภคของคนไทยในปัจจุบัน และเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือการที่ตั้งร้านหาบเร่แผงลอยเช่นนี้ มันเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือไม่
เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่แล้วแบบอาหารริมทางอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบต่างชาติก็ชอบแบบโรตีน้ำแตงโมปั่นนี่ขึ้นชื่อเรื่องแตงโมปั่นอยู่แล้วเพราะว่าคนต่างชาติก็ชอบ เป็นเสน่ห์มากกว่านะถ้าอาจจะเป็นการเดิน กับเพื่อนแบบคุยกันไปคุยกันมาแบบว่าเดินเลือกซื้อของของกินอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเสน่ห์ที่แบบว่าเราอยากกินอันนู้นแล้วก็แบบไปซื้อ ตาม
您觉得街头小吃是泰国的魅力还是危害？我觉得这是泰国的一种魅力，因为在其他的一些国家，例如东南亚国家的新加坡、马来西亚、柬埔寨，或者是缅甸等等，他们是没有这种路边摊文化的。而且我觉得路边摊文化，对夜市文化 （Night Market），也这个是一个非常好的一个文化，我觉得这个非常能体现当地的一种特色，所以我们非常喜欢泰国。I love Thailand.
Sure. Yeah, attractive and very kind, so many kinds diverse food we can get here. Yeah. So every kind, so yeah, I can say 90% of Thai street food you can search and find here. Yeah. So I like it.
You like it?
Yeah. Yeah, Gozen.
However, you think it's attractive for Thailand?
This place. But actually I like more Anusawari. I like, do you know Anusawari, right?
Sorry.
Yeah, Victory Monument. But this is also I like it. Yeah.
It's attractive. It looks well. It looks well. It looks appetizing. It looks well. Yeah. When I see it, I feel hungry. Yeah.
Wow.
Yeah.
Thank you.
Okay, you're very
จากทั้งหมดของสารคดีเรื่องนี้ ซึ่งได้สะท้อนความเป็นตลาดห้วยขวาง ผ่านมุมมองทั้งสองด้าน คือภาพที่สวยงามและด้านมืดของตลาด จึงเห็นได้ว่าตลาดห้วยขวาง มีอาหารที่หลากหลาย และเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าชาวไทยและชาวต่างชาติ แต่ความเป็นสตรีทฟู้ดที่ตั้งแผงลอยบนริมถนน ก็มาพร้อมกับปัญหาที่ทิ้งไว้หลังพระอาทิตย์ขึ้นในเช้าของวันถัดไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ชมแล้วว่า หาบเร่แผงลอยในภาพของ Thailand Street Food นั้น เป็นเสน่ห์หรือปัญหาของสังคมไทย